เนี่ยรถ
ถึงแล้วนะครับผม วันนี้ป้าแตนจะสวยนะครับผมวันนี้
เหมือนรถพี่โจ พี่โจ
อ้าวพี่โจถึงแล้วเหรอ
เขารู้ร้านเขาแล้วเขารู้เขาจะมาอย่างเงี้ยมาเขาอยู่ทุกวันเขาถ่าย ไม่เป็นแสน
อืม
แสนแสนคลิป
ครับผม ลองรถนะครับลองรถนะ
รถไวมากนะ
กำลังแสดง
แต่งหน้าเลยนะ
ครับ
เขาก็ต้องรู้ที่เราแต่งหน้าในแหละวันเนี่ย
อ๋อ แต่งสวยนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านไหนป้าแตน
ร้านนี้แหละ
ร้านนี้ครับ ร้านนะครับ
อีกร้านหนึ่งนะคะ
ทุกคน กินได้หมดผมกินหมดแล้วนะครับผม
โอ้ยคุณ ปิงปิงคุณทานหมดเลยเหรอ
หิวมากครับ
หิวมากเลยโอ้โห
มันจะไปทันหรือถ้าเกิดเราเล่นดึก
ทานพี่ขึ้นทางด่วนครับ ขึ้นทางด่วนออกลงพระรามสอง ลงพระรามสองเลย
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
จากนู้นไปก็น่าจะ2 ชั่วโมงไม่เกิน
ช่องใคร
ช่องใครยังไม่รู้ถ่ายไปตั้งนาน
มีนี่ด้วย มีคนจำได้ไหมเนี่ย ตอนไหน
ไม่รู้ถ่าย
คือช่วงนี้ลุงพลจะผ่านผู้หญิงเยอะมากเพราะผู้หญิงจะเข้ามาชีวิตเยอะมาก
กระเทยด้วยป่ะนี่กระเทย
ก็แต่
กระเทยตอนหลังนางหิวข้าวปากเลอะหมดเลยลูกสาวลุงพลนะหิวข้าวถอดรองเท้าแล้วก็ปากเลอะหมดเลย ช่องหนูนาก็ไม่เบานะคะ จะฝากช่องพี่ก็เลยยี่ยืนบึ้งอยู่ได้ยืนแข็งเป็นสามเป็นครบ อันนี้เบาๆไปชุดหางเครื่องครับ เดี๋ยวเปลี่ยน3ชุดเครื่องวันนี้
ป้าโทรศัพท์ป้าอยู่ไหนขอโทรให้พี่หยิบไอ้นี่
แม่ปุ๊บรับรองไม่ต้องป้าให้เป็นมีความเลย
ไม่ชาร์จเลย
ไม่กินครับวันนี้มียาฉีดวันนี้ได้ผู้ชายด้วยหลายคนเลยครับ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ใครอะชอบใครอะที่ดู
เป็นเพลงไม่รู้กับเพลงนี้ฟังมันสบายใจอ่ะความรู้สึกว่า ฟังเพลงนี้นะผู้หญิงหลายคนในประเทศไทยนะที่ว่าอิจฉาป้าแตนกันเพราะว่าแตนได้ผัวดี ใครก็อยากมีผัวดีใช่ไหม
ไม่หลอกนะ
พี่ก็ยังอยาก
อะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพวกเราเป็นคนทำงานอยู่แล้วก็
พอเสร็จแล้วก็จะไปต่อที่ร้านลาบเป็ดอุบลตำนานอีสานเรียบชายทะเลบางขุนเทียนนะครับประมาณ3 ทุ่ม
ไม่เป็นไร
พบลุงพลป้าแตนที่ปุ๊ชาไทย
FC ลุงพลค่ะที่นี่น่ารักมากค่ะ ทั้งพี่มาดามปัดทั้งอาจารย์ลบที่แต่งหน้าดิฉันอยู่
พี่น้ำฟ้าค่ะหนึ่งหนึ่งยาวเลยหัวใจด้วยหนู
ขอบคุณที่เมตตา
น่ารักจังเลย
ค่ะ
พี่สาวแต่งหน้านะครับ
ไม่ได้ขึ้นเวทีกับเขาหรอกนะคะขอบอกก่อนนะคะของทนายปิ๊ก
สวยมากครับ
รักคุณน้ำฟ้านะคะ
ขอบคุณที่เมตตาค่ะ
ปี ปีจนขาด แค่นั้นแหละจบ มีแค่นั้น
เราลง
ผมเป็นพระเอกหน้ามนต์ชื่อว่าลุงพลกกอกไม่มีสาวใดๆมากอด จะขอให้พี่กอดเองเป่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 งเฮ้
ลุงพลค่ะ
สุดยอดนะครับลุงพลนะครับผม
สีสันใช่ไหมคะเนี่ยปีชอบใหญ่เลย
หล่อมากนะครับ
นี่ลุงพลจะร้องประมาณ5เพลงเลยนะ
พี่ฟ้าก็
เขาจะไม่ว่าหนูแรดใช่ไหมคะ
สอดแจ้งครับ วันนี้จะร้องสอดแจ้งเลยครับ
วันนี้สอดแจ้งเลยนะจัดเต็มเลย
เพราะว่าร้องกลางวันใช่ไหมคะก็เลยสอดแจ้ง
ร้องสอดแจ้งเลยนะ
พี่ระวังไข่เห็นผีกันนะ
เอ้า ได้ออกทางนี้
ผีแหละผีตัวขาว
ทนายโนบิ
เลิศ
ป้าแตนสวยมากนะครับ เรือฟ้าก็สวย
ให้เจ้าภาพจงเจริญ รับเงินให้ได้เงิน รับทองให้ได้ทองหมอปลารักใครทวินหาทุกค่ำคืนน้ำฟ้าคนดี
ตามไปเลยไทยไทยไทย
เอ้ขอบคุณมาก
ได้ค่ะ3,000ไลค์ค่ะ
เอาหรือว่าไปด้วยกัน
ตามไป 3,000ไลค์เลย ได้คุณพี่3,000ไลค์เลย
อะไรเปลี่ยนเป็นตรงไหนของอะไร
กดไลค์กดแชร์
คนถ่ายหน้าตาดี
กล้องไม่อยู่ตรงนี้กล้องอยู่ไหนไม่รู้
แล้วเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ สวยวันนี้จะทำหายนะ
เต็มตัวนะคะ
หายยังเนี่ยโอ๊ยไม่หายเนี่ยไม่หาย
อีกข้างเดียวไปคืนเขาด้วย
นี่เบาแล้วเนี่ย
ข้างหนึ่งอยู่ไหน ยอดระดับคนนี้
อ๋อวันนี้พี่ฟ้าสวยอ่ะ
ต้องสวย
สวยไม่เลี้ยว
เมียหมอปลาในตำนาน
ในตำนานใช่ไหมครับ
ปัจจุบัน
ก็ยังเป็นตลอดชาติตลอดภพทั้งสามภพไปเลย
สาธุ
ไม่มีใครอีกแล้วน่ารักอะเนาะคู่นี้
น่ารักครับน่ารักครับ คิวก็น่ารักครับผม
สวยมากที่โครงหน้าเขาดีโครงหน้าเขาสวย เหมือนนางงามเหมือนเป็นนางงามเชียงใหม่ไม่มีใครติดต่อเป็นนางงามเป็นดาราบ้างหรอ
ไม่ค่ะหนูหลบ
อ้าวไปใกล้เองช่วยไปสิ
หน้าเหมือนลูกครึ่ง ต้องขอบคุณกระเป๋านะ คนเดือคนตาคนชอบนะรักมากเดี๋ยวต้องดูแล
เดี๋ยวหนูฝากกระเป๋าชาแนลมาให้อาจารย์ลบใบนะคะ
อืมยอดเลยครับ
มีกระเป๋าที่ไม่ได้ไม่รังเกียจนะแต่ไม่ได้ใช้เลย ตอนเป็นชาแนล
ใช้ไม่ทันใช่ไหมครับผม
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้น ชอบซื้อ
วันนั้นพี่ให้อะไรไปใบนะใหญ่เบ้อเร่อเลยกระเป๋าเลยวะ
นี่หรือเป็นกระเป๋าเหมือนเครื่องสำอางเป็นชาแนลอะค่ะอาจารย์ลบ ไม่รังเกียจนะคะแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้ไม่เคยใช้ค่ะไม่เคยใช้
ใครอ่ะ